สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้วันนี้ผมจะพามารีวิวนะครับ ผมวันนี้ผมก็ซื้อ ในส่วนของต้นสตรอเบอรี่นะครับ มาจาก เชียงใหม่นะครับ มาดูกันนะครับ นี่คือกล่องนะครับ ดูรูปร่างของกล่องนะครับ ครับกล่องกล่องนี่คือกล่องสตรอเบอรี่ที่ส่งมาจากเชียงใหม่นะครับผม ก็ ก่อนอื่นเราก็ ใช้คัตเตอร์กรีดนะครับกรีดกล่องมา มาดูกันว่าในภายในกล่องจะเป็นยังไงบ้างนะครับท่านผู้ชม มาดูว่าภายในกล่องจะเป็นยังไงบ้าง ผมสั่งซื้อไปสองวันก่อนนะ ก็ใช้เวลาการขนส่งประมาณสองวันนะครับ นะครับผม ให้มันดูดู อ่า ก็นี่เป็นต้นสตรอเบอรี่นะครับที่ขนส่งมานะครับ ก็สภาพก็เยี่ยมนะครับผมนี่ครับเขาก็ส่งมาอย่างนี้นะครับผม แล้วก็ เดี๋ยวดู ขออนุญาตวางกล่องครับขออนุญาตวางกล่องนะ นี่นะครับ การขนส่งของเขา ก็จะเป็น ห่อห่อด้วยกระดาษนะครับ อย่างดีนะครับ ห่อด้วยกระดาษนะครับ แล้วก็มี ตรงนี้จะเป็นถุงมีถุงเล็กๆนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นกาบมะพร้าวเนาะ ตัวนี้เป็นดินผสมกาบมะพร้าวนะครับ เป็นรากเต็มเลยนะครับ ตัวนี้แหละครับที่ผม นำมาปลูกนะครับ ก็ง่ายๆนะครับ ก็คือเราสั่งมานะครับที่เชียงใหม่นะครับ ผมก็โทรสั่งเขาก็มีไลน์เขาก็คือ ก็พิมพ์ไลน์ไปส่งที่อยู่ไปให้เขาก็จะส่งมาให้นะครับ จะส่งมาให้ผมก็ จะได้สภาพเป็นแบบนี้ครับ สภาพประมาณนี้ แล้วผมก็จะเตรียมถุงดำนะครับ เตรียมถุงดำ แล้วก็ซื้อดินถุงละยี่สิบบาทมา แล้วก็เอาเอาดินใส่ถุง แล้วก็สตรอเบอรี่ใส่ แล้วก็รดน้ำแค่นั้นเองครับ ง่ายๆง่ายมากเลยนะครับ กับการปลูกสตรอเบอรี่นะครับ นะครับ เดี๋ยว คลิปต่อไปผมจะทำขั้นตอนการปลูกสตรอเบอรี่นะครับผม แค่นี้ก่อนนะครับ ดูคลิปต่อไป